สวัสดีครับช่างยุทธครับ นี่เป็นเครื่องมือสองนะครับ ที่เราทำสีและประกอบขึ้นใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะทำนำมาดูนะครับว่าผมเปลี่ยนอะไรไปบ้างนะครับ อันดับแรกเลยครับ สีสีเขียวนะครับ ทำใหม่หมดเลยครับ เหมือนมือหนึ่งมากนะครับ ชุดขานะครับ ชุดครอบล้อและล้อทั้งหมดนะครับ เปลี่ยนใหม่ให้ใหม่หมด มี stopper สีฟ้าด้วยนะครับ เพลาขัดให้ใหม่นะครับไอ้ที่เป็นรอยดำๆอย่างเช่นแบบนี้นะครับ ไม่ได้กินเข้าไปในเนื้อนะครับ เดี๋ยวเราจะชโลมน้ำมัน จากนั้นก็จะอยู่กันยาวๆกันไปครับ ส่วนลูกปืนนะครับ อันไหนที่มีความเสียหาย เราก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ เหมือนใหม่มากครับ ลูกปืนลีเนียครับ ชุดนี้ครับ เปลี่ยนให้ใหม่ทั้งสองด้านนะครับ ก็ใช้กันยาวๆไปครับ ดูแลรักษาก็คือหยอดน้ำมันไว้นะครับ ให้น้ำมันซึมลงไปด้านล่างนะครับ รอกครับ เปลี่ยนให้ใหม่เช่นเดียวกันครับ เอาของใหม่ใส่ไปให้ไปเลยนะครับ มอเตอร์ครับ ห้าแรงม้าครับ สภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใหม่มากมากครับ ใหม่มากๆ เหมือนมือหนึ่งเลยครับ นะครับ อันนี้คุณปิยะเป็นคนประมูลได้นะครับ เดี๋ยวจะทำการจัดส่ง ต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ